สิ่งที่ฉัน
ตีรู้สึกว่าแบบยังไม่มีใครแบบเหมาะกับเราขนาดนั้นแต่ว่าพี่ๆทุกคนเขาก็น่ารักครับ สำหรับตีตีรอคนที่ใช่กว่านี้เพราะว่า ตอนนี้เอาเอาจริงๆก็ยังแบบความสามารถก็แบบไม่ได้ไม่ได้เก่งมากด้วยแล้วก็หลายๆอย่างตีรู้สึกว่าตียังไม่พร้อม ที่จะมี partner ตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอนาคตก็ต้องรอดูครับ
ส่วนชีวิต
สวัสดีครับชื่อป๋อนะครับสุภการเจรโชติกุลครับอายุยี่สิบเอ็ดปีครับยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครเหมือนกันครับคงต้องใช้เวลาเนี่ยแบบทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ
ที่ ทุกวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา
มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
อาจมีสักครั้ง
ที่เราสองคน
ผ่านทางที่วกวน
อยู่ใกล้ๆกัน
ใบไม้เพียงใบ หนึ่ง หล่นตอนที่เดินผ่านฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมา อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา
พี่ป๋อ มีใครในใจหรือยังคิดไว้หรือยัง
พี่ก็มีแล้วเหมือนกัน
จริงปะ
อืม
ใครครับ พี่เลือกผมเหรอ
ตีเลือกพี่เหรอ
<laughs> อืม <coughs> ครับผม ใช่ฮะรู้สึก เขินนะ แอบตกใจนิดนึงด้วยแต่ว่าเขินมากกว่าแต่ตกใจก่อนแล้วก็ค่อยๆเขินครับ
ข้างกายเกิดมาเพื่อหา ใคร คน
นาทีที่แหวกมาเรามาเจอตีอ่ะก็ ดีใจนะที่แบบเขาก็เลือกเราเหมือนที่เราเลือกเขา
ตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบ
อุ้ย น่ารัก
โอ้ยแต่มันไม่กลางเลยอะ
ร้อน
ตลกอ่ะ
ยัง